บ่าววี อดไม่ไหวฝากถึง ต้องเต หลังสัปเหร่อทะลุ 600 ล้าน เรียกได้ว่าล่าสุดนักร้องดังรุ่นใหญ่อย่าง บ่าววี นั้นได้มีโอกาสไปชมภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ ก่อนอดใจไม่ไหวฝากข้อความถึง ต้องเต ผู้กำกับดังรับมือความดังหลังสัปเหร่อทะลุ 600 ล้าน โดยเขานั้นได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยนิวส์บันเทิงหลังชมภาพยนตร์ว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ผมเข้าถึง มันเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่หมู่บ้านนั้น ในตำบลนั้นผมรู้สึกถึงทีมงานถึงน้องต้องเตทำให้เข้าถึงภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆ มันไม่ได้มีอะไรที่วิเศษเลย ถ้าพูดตรงๆถึงการลงทุนเหมือนหนังเรื่องอื่นๆที่ใช้เอฟเฟกต์ต่างๆและทุนมหาศาล แต่ผมชอบตรงที่ความเป็นวิถีถิ่น ภาษา การนำเสนอความเป็นอยู่จริงๆของคนไทยในชุมชนหนึ่งในหมู่บ้านหนึ่งที่เรารักด้วยความเป็นไทยเรารักด้วยคอ ความเป็นวิถีถิ่นผมอาจจะเป็นคนใต้ หนังที่ผมดูนั้นอาจจะเป็นหนังอีสานแต่ผมดูแล้วเข้าใจ ผมรู้สึกว่าผมมีความประทับใจในตอนที่เรานั่งดูแล้วมันสอนอะไรหลายๆอย่าง รวมไปถึงการตัดต่อของหนังมันทำให้เราไม่ปวดหัว มันเป็นการเล่าเรื่องที่เราจับต้องได้ผมชอบตรงนี้ ผมดูแล้วผมให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เต็ม10จริงๆครับ ไม่มีตรงไหนที่ผมจะไปติเขาได้เลย ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับการที่ผมได้ไปดูหนังเรื่องนี้ และช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์ บ่าววี นั้นก็ได้ฝากข้อความถึงผู้กำกับดังอย่าง ต้องเต ถึงการรับมือความดังที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว โดยได้กล่าวว่า สำหรับน้องต้องเตเป็นอะไรที่ผมเข้าใจความรู้สึกของน้องในตอนนี้ คือเราลองคิดย้อนกลับทุกวินาที ไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่งเราจะมาโด่งดังได้ถึงขนาดนี้ ฉะนั้นแล้วพี่อยากให้น้องต้องเตย้อนกลับไปนึกถึงวันแรกว่าเราอยู่อย่างไร สมบัติที่ได้มาหรือชื่อเสียงที่ได้มานั้นมันมีความสุขอยู่แล้ว แต่ให้นึกถึงวันที่เราต่อสู้ลำบากกว่าจะประสบความสำเร็จตรงนี้มา ว่าเราต่อสู้กันมาขนาดไหนและใช้ความสุขที่เราได้มาและการสำคัญที่สุดคือการเก็บรักษาความสุขตรงนี้ และอย่าไปหลงระเริงกับความดังตรงนี้ ให้เรานึกถึงความดีที่น้องต้องเตได้ทำไว้ ได้สอนไว้ในภาพยนตร์ว่าวันหนึ่งยังไงเรานั้นก็ต้องตายจากกัน และเมื่อเรามาถึงวันนี้ให้นึกถึงวันแรกว่าเรามาจากจุดไหนผมว่าน้องต้องเตนั้นเข้าใจแน่นอน ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นตัวบ่าววีเองหรือก้องห้วยไร่เองก็เคยอยู่จุดนี้มาแล้วและผ่านจุดนี้มาแล้ว ที่เขาเรียกว่าความดังแต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญคือการรักษาดูแลพัฒนา และในการดูแลไม่ใช่การดูแลเฉพาะงานของตัวเองดูแลแฟนคลับแฟนของเรา คนที่ให้กำลังใจกับเรามาในวันแรกด้วยนะครับ